ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เช้าๆนะสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ดพยใช่ไหมครับผมก็ วันนี้เราตื่นเช้าครับมีโอกาสครับจากหน้าร้านครับ แล้วก็ จะมารีวิวสินค้า หรือว่าวิธีการทำงานของผมให้ เอฟ ซี ได้ฟังแบบชัดๆ หรือว่าชัดเจนนะฮะ นี่นี่คือชุดสีที่เราซื้อมาครับผมเบิกมาใหม่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดสีที่ผมอ่าชิ้นละร้อยที่ผมโพสต์ขายแล้วก็ไปทำสีใหม่นะตัวนี้คือเบิกใหม่ทั้งลำทั้งคันนะฮะเนี่ย สีน้ำเงินดำ สีแดงบอลสีดำส้มส้มดำว่าไปนะอันนี้คือสำหรับรถที่ปั้นใหม่ แล้วก็ รถที่รอปั้นก็จะมีอยู่ หนึ่งคันนะฮะ หนึ่งคันสองคัน ครับแล้วก็ข้างในอีกมาดูนี่ เนี่ย หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกนะ เจ็ดคันตอนนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดคันครับที่เราจะปั้นอยู่ครับนี่คือ เอฟ ซี ได้สั่งจองเข้ามาครับ เป็นสีแดงหรือว่าสีแดงแก้วนะฮะเบิกใหม่ทั้งคันเหมือนเดิมครับผมตัวนี้ของป้าป๋าอยู่ที่กทมนะฮะเบิกใหม่ชุดสีใหม่ทั้งคันนะฮะครับล้อแม็กใหม่เนี่ย ครับผม ล้อแม็กใหม่ ครับบางคนหลังใหม่ไฟท้ายใหม่เบาะครับผม โช้คหลังสปริงอาร์มครับ กุญแจ ล้อแม็กหน้าหลังโช้คหน้าก็คือต่างๆครับวันนี้คันนี้ต้องเสร็จเดี๋ยวรอรีวิวตอนเย็นนะฮะครับผมแล้วก็อีกหลายคันครับที่ เอฟ ซี สามารถสั่งได้นะเดี๋ยวผมจะ ปั้นให้หรือจะเอาแบบตามสภาพก็ได้มาดูตามสภาพแบบไหนอันนี้คืออะไรเราเบิกใหม่ครับเนี่ย ครับตัวนี้ก็ชุดสีเบิกใหม่เราพร้อมที่จะปั้นให้ เอฟ ซี ครับเลือกสีเข้ามานะฮะ ครับก็ถ้าปั้นใหม่ก็อยู่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง นะฮะครับมาแล้วมาดูรถตามสภาพยังไงเพราะว่าบางทีตามสภาพ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวจะหาบ่นว่าสีไม่สวยนะฮะ อ่ามีคราบสนิมที่ท่อมีคราบสนิมที่อาร์มมีคราบสนิมที่โช้คหลังประมาณนี้ ตัวนี้ก็คือเราก็ไปทำเองเพิ่มเติมครับบางคนก็ขี่ไปไร่ไปนาไม่ซีเรียสครับบางคนก็อยากได้สวยๆก็เปลี่ยนใหม่ปั้นใหม่ทั้งลำแบบนี้เลยครับอ่ะตัวนี้ก็จะฝากไปด้วยครับตัวนี้หมื่นหนึ่งนะฮะตามสภาพเอาไปนะเว็บตัวเก่าครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็หมื่นเดียวนะ ตัวนี้เป็นเว็บนิวนะเนี่ยเดิมๆนะ เดิมๆเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยโอเคเดี๋ยวนะ อ่ะเนี่ยตัวนี้ก็เอาไปหมื่นสองครับใจดีอาจจะส่งฟรีทั่วไทยนะฮะเป็นรถเดิมๆครับบ้านๆยังไม่ได้ปั้นนะครับเครื่องก็น่า โอเคอยู่นะเพราะว่าเห็นลูกน้องขี่ไปซื้อส้มตำอยู่ อ่ะตัวนี้นี่คันหนึ่งครับผม ฝากไว้ด้วยครับหมื่นสองนะฮะครับตัวนี้อีกคันหนึ่งครับก็จะเป็นสีเทานะ สีเทาเดิมๆเหมือนเดิมครับ ราคารถตอนนี้ก็จะมีอยู่หมื่นสองกับหมื่นหนึ่งนะฮะตัวนี้หมื่นสองครับ อ่ะตัวนี้ก็ฝากไปด้วย นิ่มๆ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่แย่งกัน บางคนก็ มาทันคันล้อแม็กบางคนก็มาไม่ทันประมาณนี้เนาะครับหมื่นหนึ่งหมื่นสองครับซาเล้งพ่วงข้างก็คุยไปแล้ว แล้วก็วันนี้เราจะได้จัดส่งของป้าป๋าอยู่ที่ อ่า กำแพงเพชรนะฮะแกสั่งเวฟร้อยสิบไอนะฮะ สั่งติดตั้งสตาร์ทมือด้วย หรือว่าทำเป็นรุ่นสตาร์ทมือนะฮะเนี่ย ครับกุญแจเรามีให้สองดอก ครับผม เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้แบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะเนี่ย ติดครับ ติดครับ แกสั่งไปให้พ่อหรือว่าให้แม่อยู่ที่กำแพงเพชรนะฮะเนี่ย นิ้วเดียวครับติดครับ นี่ โอเคเราได้แทงเขานะนะเขาครับ ติดครับ อ่ะศอกครับศอกศอกศอก ติด อ่าโอเค ตัวนี้พร้อมใช้เรียบร้อยนะฮะ บางคนก็ถามครับถามว่าราคาสตาร์ทมือของเวฟร้อยสิบไอ หรือว่าเวฟ ร้อยราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ทั้งหมดก็อยู่ที่สองหมื่นห้าครับผมสองหมื่นแปด สามหมื่นประมาณนี้จบทุกเรื่องเลยสตาร์ทมือครับผมชุดสีเก็บงานให้ครับแล้วก็เครื่องยนต์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเอาฝากไว้ด้วยเนี่ยถ้าใครชอบแบบนี้สั่งเข้ามาครับแล้วก็วันนี้ไฮไลท์วันนี้ก็คืออ่า จี แซด ไอ นะฮะเนี่ย รถบ้านๆเดิมๆครับถ้าเราจะเอาไปติดพ่วงข้างก็ได้ครับหรือจะเอาขี่ไปได้ไปนาก็ได้ เฉพาะรถตอนนี้เอาไปหมื่นสองพอนะหมื่นสองครับผมแล้วก็ถ้าติดซาเล้งพ่วงข้างก็บวกไปสามพันห้าสี่พันก็อยู่ประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดประมาณนี้ครับ ถ้าใกล้ผมส่งให้ฟรีแต่ถ้าไกลก็จัดค่าส่งเองนิดหน่อยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงนะตัวเนี้ย ผมได้เปลี่ยนปั๊มติ๊กแท้ครับทุกอย่างให้เบ็ดเสร็จเลยก็คือใช้ยาวๆครับผม อ่าโอเคฝากไว้ด้วยนะฮะครับผมโอเคหนึ่งสองสามครับแล้วซาเล้งพ่วงข้างเราก็คุยไปหลายครั้งแล้วแล้วก็หลายคลิปแล้วนะฮะคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ฝาก เอฟ ซี ได้อุดหนุนครับผมแล้วก็สั่งยอดเข้ามาครับซาเล้งพ่วงข้างเราสามารถส่งได้นะพร้อมรถใช้งานก็ได้หรือจะรถปั้นใหม่ก็ได้นะฮะครับผมคลิปนี้ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนครับผมครับบ๊ายบายครับ เอฟ ซี ครับมาสั่งเข้ามาเร็วโทรเข้ามาครับสั่งอะไรมือสองก็ได้รถมือสองซาเล้งพ่วงข้างครับผมบ๊ายบายครับ